ครับผม ครับวิ่งบนสองกับสามพ่อเพิ่นเห็นเน้นสามครับ วิ่งล่างหนึ่งกับสาม กะสามมาเลขวิ่งมาทั้งบนและล่างครับผมจับคู่หลุดอยู่ครับแต่ว่าเลขวิ่งของพ่อน่าสนใจมาตามกันต่อมาเบิ่งกันต่อครับงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับสูตรของพ่อแต้มครับสูตรคำนวณถือว่า เลขเด่นบ่พลาด ครับเอาไปฟังน้ำกันงวดนี้ครับผม สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อแต้ม
ครับผม
ค่ะ
มารถอยู่นี่เอา
สวัสดี
อ่าเนาะ
ไปเรียนหลายเนาะเด้อ
มืดคืน งวดที่ผ่านมา
อันนี้ เลขอ่าสูตรเลขล็อกพ่อที่ให้เบิ่งงวดที่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับท่านผู้ชมครับพี่น้องครับ
เขาเนี่ย อืมมันเขาสามสามศูนย์
ครับผม
เขาล่าง อืม
อืม
บ่พลาดแต่งวดดอกว่าบุญกับล่าง
ครับ สูตรเลขล็อกกับเขาสามศูนย์นะพ่อเนาะเขาสามศูนย์ตรงๆครับจับคู่ครับผม แล้วของงวดนี้บ่พ่อ
แม่นครับ
นี่ครับ เป็นงวดวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าได้พี่น้องครับอ่าเพิ่นแจ้งเปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือหวยออกแล้วครับผมนี่ครับของงวดวันที่สิบเจ็ด สามสี่ห้าหกเจ็ดหนึ่ง ครับเราพอมีคำนวณจับคู่ให้จับตัวเด่นตัววิ่งให้เราพองวดนี้
มีแล้วครับมีแล้วมีแล้ว
อ่าครับผมไปฟังน้ำกัน
หนึ่งมึงมันปัญหามัน งวดที่ผ่านมาเนี่ย ครับสู้นี่เป็นลักลักสิบบน มันจับคูมันก็ถือว่าเขามันบ่คำนี่
ครับ
เออแต่ว่าสามกับศูนย์มันมันกันมันเลย จับคูบ่ถือ
ครับพ่อ
ครับงวดนี้ก็ได้ตัวเก่าคือเก่านั่นล่ะสามศูนย์กับสามคือเก่า
ครับ
หนึ่งกับหก
ศูนย์กับสามนี่เป็นหลักสิบบนคือเก่า
แม่นครับ
ครับ โอ้งวดที่ผ่านมาศูนย์กับสามหลักสิบกับศูนย์แปดบน
ครับ
ล่างหลักสามกับสามศูนย์ล่างโอ้หลักสิบนี่แม่นแม่นเลยเนาะพ่อเนาะ
ค่อนข้างจะแม่นอยู่ครับ แต่ว่าก็ <laughs>
งวดนี้ได้ตัวเก่าติพ่อ
ครับได้ตัวเก่า
ศูนย์กับสาม
แม่นครับ อืม
อืม
มันก็มัน
ละหนึ่งกับหกนี่แหละพ่อ
เอองวดสิมานี่ละนี่นี่นี่
อ่าละหนึ่งกับหกเป็นหลักใดพ่อหนึ่งกับหกเนี่ย
แต่ว่า ตัวนี้มันมาหลักหน่วยเมื่อกี้นี่เนาะ
มาหลักหน่วย
ครับ
อืมหนึ่งกับหกพอว่างเป็นหลักหน่วย
แต่ว่า คันเฮาจับคู่แล้วเข้าศูนย์แปดเนาะ
แมนครับ
ศูนย์แปดศูนย์สามอันนี้เฮาก็เฮาจะเบิ่งแค่นี้เฮาก็บ่ทันเข้าใจเห็นบ่ครับนี่
ศูนย์แปด ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเบิ่งข้างนี้นำเพราะว่าเมื่อกี้สองกับสามมันก็มาชนกันสามตัวนี่เห็นบ่
ค่ะ
ครับผม
ครับ ที่เอาผมเอาให้เพิ่นเบิ่งอยู่น่ะ
ค่ะ
วันนี้ก็ห้ากับหก ตัวนี้ก็ เดี๋ยวที่จับคู่ให้
ครับ
ครับ ประมาณจักสี่คู่
ครับพ่อ
นะครับเนาะ
ค่ะ
เอาเขียนเลยก่อน
แม่นครับบ่เอาอะไรเอา
เลขวิ่งพ่อกับแม่นด้วยครับพ่อแต้มครับ
ครับเลขวิ่งเงินล้านมันเลยงวดนี้สองกับสามมาหนึ่งตัวละแน่นอน
อืม
เอา
เกือบเบา
<laughs>
อ่ะ
เอาครับ
งวดนี้ก็บังเอิญคำนวณได้สองกับสามอีก
อ่า
ตัวเก่า
ครับ
ค่ะ
แล้วพ่อเด่นตัวไหนครับเลขวิ่งเงินล้านงวดเนี่ย
สามครับสามอีกคือเก่า
สามอีกคือเก่า
ครับ
ครับ สายวิ่งสายลูดสายออกกำลังกายเด้อครับพี่น้องครับอย่าพลาดงวดที่ผ่านมาครับเลขวิ่งพ่อแต้ม
ครับ อืม
มาตัวเด่นทั้งบนทั้งล่างครับสามบนสามล่าง งวดนี้ก็ยังฟันให้ตัวเก่ามันบ่พ่อ
แม่นครับ
ได้สองกับสาม
สองกับสาม
เด่นตัวใดละพ่อ
เป็นสาม
เด่นสามคือเก่า อืม
มาสามคือเก่าแม่นพ่อ
สามมาอีกแล้ว
บนล่างบ่พ่อหรือจังได
บนล่างครับบนล่าง
บนล่างคือกันอืม
ครับ
ครับ
งวดที่ผ่านมามัน งวดก่อนมันมันบ่เข้า มันบ่เข้าก็เลยเลยสลาใจ
ครับ
บาดนี้งวดนี้สองกับสามอันนี้ศูนย์กับหนึ่งบ่มันเข้าล่างมันบ่ครับนี่
ครับพ่อ
ครับ
ครับผม
อ่านี่นี่งวดที่มานี่นะนี่นะผมจะเอาให้ตัวนี้ล่ะ
ครับ
ครับ ผมมั่นใจอยู่เพราะว่า ตรงมาตัวนึง
ครับผม
นี่นี่เนี่ย
อืม
หมูมันนี่จับคู่สิ
ครับ
ค่ะ
ครับ อันนี้บนบนมันก็เขามาหลายงวดแล้วแต่ว่า มันหล่นหนาผมได้มาไว้นี่เดี๋ยวผมจับบนให้จับล่างให้ต่างหาก
ครับผม ครับพ่อ
มันล้นหนา
มัน
หลายสูตรเนาะค่ะคุณพ่อ
มันหลายสุด
ครับ มันก็เก่งอยู่ มัน เมื่อกี้มันมันบอกเข่ามันบ่ครับ ครับเนาะ
วิ่งก็ถือว่าถือว่าถือครับพ่อสามนี่มาหลักร้อยพร้อม
แม่น เออมานักลอยพร้อมแต่ว่าก็ยังไปเขาล่างอีกก็ยัง
ครับผม แมน
ก็ให้อภัยมัน
ครับ
ก็ก็
ค่ะ
คำนวณต่อ
ครับ
นี่งวดนี้
เอาพ่องวดนี้จับคู่แม่นๆพ่อ
ครับ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับมุ้ยผู้ใดหูจักคน
แม่นพ่อนี่พ่อ
อืม
เขียนเส้นนี่ก็ได้พ่อ
บังเอิญไปคำนวณถือ
เดี๋ยวเอา marker ให้พ่อ
ซื่อๆ มาล่างเลย แต่ว่าคันเลขเนี่ยคันคันต้องจับคู่เวลาจับคู่นี่นะครับ
ครับพ่อ
เลขล่างเนี่ย คันมันมาบนมันจะจับคู่บ่ถือ
ครับ
เข้าตรงล่างไปจับล่าง
ค่ะ
แม่นบ่ครับ
ค่ะ
บนมาจับบนมันค่อยถือ
ครับผม
อันนี้ มันไปเข้าไปจับล่างนี่เสียมันไปขึ้นบนเสียมันเหมือนมันจับคู่บ่ถือ
ครับพ่อ
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้ผมก็จะมั่นใจอยู่ว่า ล่างคือเก่า
ครับ
เพราะว่าหยังเพราะว่ามี เดี๋ยวเดี๋ยวมันโดดอีกเนาะ
สูตรได้พ่อ
อันนี้สูตรวิ่งตัวเดียวครับ
สูตรวิ่งตัวเดียว
คือวิ่งบนครับแต่ว่ามันมาสามนี่
อ่า
คันไปวิ่งเอามันก็ได้อยู่แต่ว่าคันจับคู่มันบ่ถือแม่นบ่ครับมาหลักร้อย
ครับ ครับ พ่อ
ค่ะ
แล้วสูตรนี้ได้บ่ตรงกันบ่คือได้แปด
ครับ เออได้แปดงวดนี้ได้แปด
อ่าแต่ว่าพ่อฟันสูตรเมื่อกี้ว่าสามบนล่างนี่พ่อ
เออเออนั่นนั่น บ่คือแปดนี่ ขันมาบนอาจมันจะไปหลักร้อยหลักใดจังซี่ก็ได้จังซี่นะคือคือสามเมื่อกี้นี่
อ่าครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า แต่ว่านี่เป็นบนแม่นบ่พ่อ
ครับรถเลขวิ่งบนครับ
พ่อ พ่อจะฟันสามหรือแปดบน หรือจังไหน
โอ้งวดนี้บ่
ครับ
โอ้เดี๋ยว
เป็นเลขวิ่งบ่พ่อ
แม่นครับ
พ่อเด่นตัวไหนครับหนึ่งกับหกนี่ครับผม
ผมเล่นหกครับ
เด่นหก
ครับ
เออเดี๋ยวนะพ่อ พ่อ
วันนี้กินมันกินเรื่องหกกับแปด
ครับ
ครับมันมาแปด
ครับผม
วันนี้มันได้สี่กับหก
ครับ
ฟันลงหก
ฟันหก
ครับผม
และก็พ่อให้วิ่งบน บนนี้หนึ่งกับหกเอาเป็นเด่นหนึ่งกับหกเป็นว่าพ่อตามสูตรได้มา
ครับ แมนแมนครับ
ครับพ่อเด่นตัวใดหลายกว่ากัน
สามหกตัวเดียวครับ
และเลขวิ่งนะพ่อเลขวิ่งพ่อให้ให้เด่นตัวใด
วิ่ง หกครับ
เด่นหกนะพ่อน้องวันนี้
แมนครับ
ครับจับคู่บน พ่อจับให้สี่คู่
ครับผม
ครับผม
สามหกสามเจ็ด
ครับ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
ประมาณนี้
เน้นให้คู่สามหกพ่อ
แมนครับ
เน้นให้คู่สามหกอืม ครับ กลับไปน้ำนะพ่อเนาะ
ครับกับตัวน้ำกับอัน
ล่างเลยพ่อ
ล่างนี่ สองกับสามครับ
พ่อเด่นตัวใดครับสองกับสาม เด่นเล็กวิ่งตัวใดพ่อ
ก็สองตัวเนาะ
ครับผม
มักสามครับสาม
พ่อเด่นที่สาม
แปดสามครับ
แปดสามเก้าสาม
ครับผม
เอาพ่อเลขวิ่งพ่อให้เด่นตัวใด
ตัวนี้ครับ
อ่าเด่นสามครับเพื่อเพิ่นเพื่อผู้เพิ่นมักออกกำลังกายพ่อ
ครับ
เพื่อผู้เพิ่นอ่าเอาเลขตัวเดียวด้วยครับท่านผู้ชมย้ำว่าแม่นงวดที่ผ่านมาพ่อแต้มเพิ่นเด่นให้บนสามล่างกับสามครับเลขวิ่งมาทั้งบนและล่าง งวดนี้พ่อแต้มคือวิ่งบนเด่นให้หกนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับล่างเด่นให้สาม ครับท่านผู้ชม อ่าจับคู่เด่นบนกับสามหก สามหกเป็นคู่เด่นพ่อเด่นให้คู่เดียวเท่านั้นฟันธงคู่เดียวครับสามหกหกสามสามเจ็ดหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเป็นคู่ร่องเด้อครับผมครับ